ตอนนี้ <coughs> ขบวนรถดีเซลรางนะครับขบวนที่สองศูนย์เก้านะครับกำลังถอยเข้ามาเทียบ ในชานชาลาที่เจ็ดนะครับ วันนี้ผู้โดยสารนะครับยืนรอกันนะครับนี่ โอ้โหนักท่องเที่ยวก็มีนะครับ ก็น่าจะไปแถวอยุธยานี่แหละครับ เนี่ยครับ บรรยากาศนะครับวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับ คนท่องเที่ยวเดินทางกันเยอะนะครับช่วงนี้ อากาศเย็นสบายด้วยครับอ่าฤดูฝน ไปไหนก็ไม่ร้อนนะครับเนี่ยรปภนะครับเสียงดังฟังชัดเลยนะครับมาแล้วโอ้โห รถใหม่ด้วยนะครับ อืม นี่นะครับดีเซลรางนะครับโอ้โห ออกวาระมาใหม่เลยนะครับนี่ นะแต่วันนี้พ่วงสั้นยังเลยครับสามคันเอง สามคันนะครับ โอ้นึกถึงขากลับไหมครับอ่าเที่ยวไปนี่อาจจะ ไม่เท่าไหร่เนี่ยเวลา ขากลับทำขบวนกลับจากบ้านตาคีนะ ใส่จะได้ยืนกันนะครับใครนั่งขบวนนี้ อ่าขบวนที่สองศูนย์เก้านะครับ